ปกติใส่ครับตัวเดียวก็พอแล้ว
เอาใหม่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 ดิเอาใหม่ดิ
เฮ้ยเบาเว้ยกูไม่ได้ยินเฮีย
เอาเสื้อหนาวเหรอ
พูดไม่ได้เลย
ง่าย
สปินงี้เหรอ
ใช่เมื่อกี้สปินถ้าเกิดว่าเป็นวงใหญ่
กูเล่นไม่ถึงอันนี้หรอกอันนี้กูตายเลยไหนเนี่ยกูเล่นแป๊บเดียวกูตาย
เอา
จบ
จบแล้วเหรอ
ไม่มึงแพ้ไง
อ๋อเหรอ
ถ้าไม่หลุด
ชาติอยู่ไหนวะ
ดูดิเสร็จยังวะ ยัง ฝั่งหนึ่งก็ตีกันฝั่งหนึ่งก็เต้นอ้าวพระเจ้า
ห้ามตายห้ามตายขนาดเดียว
คิม คิมสองเฟรมในอันเดียวกัน
ตัวเล็กมันเอาไม่ออกตัวเล็ก ตัวเล็ก
โอ้เนาะดูแล้วดูอนาธรรม ดูอนาธรรมแบงค์ ดูอนาธรรมแล้วดูมันทำ
เขาบอกอยู่ว่าจะไปเคาะปูน
มันจะเคาะปูนทำไม หน้ามันโจ้เลย
รถความอ่ะรถเบนซ์นะ
สร้างภาพสร้างภาพดิ
สร้างภาพ อะไร
ตอนนี้เราทำอะไรอยู่
ตอนนี้เรากำลัง ครับ
ใช้ไม่ได้
อย่างที่เห็นเลยครับ
เขาปลูก
เลิกแบบนี้ต้องให้สอน
ทำลายล้างป่ะ
แถวบ้านเลยแถวบ้านเรียก
ใช้ไม่ได้
จิตอาสาสร้างภาพ
เรื่องแบบนี้ทำไม่ได้
ผมโดนบังคับ
จิตอาสาอะไรบังคับวะ
ครับ
ทำอะไรอยู่อะวิรุณตอนนี้
ตอนนี้เรากำลังโดนใช้แรงงานทาส
เปล่า
เฮ้ยใช้แรงงานเรากำลังเป็นอะไร
ไม่ใช่เรากำลังดูเน็ตถางหญ้า
เป็นพลเมืองดี
เรากำลังดูเน็ตเอามา
เรา
ชอบปูนอยู่
มือลูกคนหนูไงมึงอ่ะ
เรียนรู้งานจากอาจารย์
มือกูดิสัตว์
เรียนรู้หาอะไรมันยังเอาชอบปูนอยู่เลยอะนะ
เฮ้ยอย่าจับไข่เรา
อย่าจับ
เราไม่ชอบ
วันนี้อาจารย์เน็ตจะมาสอนถางหญ้า
เฮ้ยจานเน็ตเป็นย่างกับจานแดงปะเนี่ยไอ้เหี้ย นิดหน่อยนิดหน่อยเฮ้ยถือสองข้างเลยถือสองข้าง
จับที่ถูก ผมเล่น double job
double job จอบซ้ายจอบขวา
และนี่คือการเลียจับซ้ายจับขวา กระเด้าจอบคู่
โอ้ยควายมึงจะจอบปูนทำไมอ่ะ
ถ้าอย่างนี้ก็เรียกว่าดูดจอบ
บอกให้ถางหญ้าไม่รู้
ฮะ
พอกระดอกอีก
ถอกกระดอดิมึงอะ
เอ้ยเอาแล้วประมาณนั้นนึง
พูดอะไรของมึงเนี่ย
เฮ้ยจานแดงว่ะแต่เป็นจอบ
เอ้ย ผมต้องดูอย่างนี้นะ
เออ เออ
กระจกไอ้
กระตุกจิตกระชากใจ
เออนั่นแหละ
โอ้พระเจ้า
แต่มันไม่ใช่หุ่นยนต์แล้วอะไรของกูวะ
อันนั้นของมึงอันนี้ของกู
ไม่เซียนเลยเนี่ย
ทำไมต้องของมึงของกูวะสุดท้ายมันก็ใช้ไม่เป็นอยู่ดี
อาจารย์เนสสอนถางหญ้า
ใช้ไม่ เยอะๆออกเฉยๆ
มึงเอาออกไปดิเนี่ยเฮ้ย
เนี่ยออกแล้ว เหลี่ยมเออ
ไอ้เหี้ย
อะไรมึง
พระองค์ทรงงานโชยนะดิ
มีกล้องอยู่นะกูจะพูดอะไรก็ได้นะเพื่อน และทุกอย่างจะอยู่ในยูทูบ
ช่วยพวกกีมทำดีกว่าป่ะ
รหัสลับไง
อันนั้น ไปนู่นกันป่ะ ตรงไอ้กีมอ่ะ
อ้าวคิมพระองค์ทรงงานแล้วนะ
นี่
ก็มันเสร็จแล้ว
แต่พระองค์โง่ไปหน่อย โอ้พระเจ้า
ไอ้อ้อเป็นตีเหรอ
โอเค
ไอ้เน็ตมีรหัสลับ
พลังงานมันล้นเหลือ
รหัสลับ
เป็นเหี้ยแล้ว
เมื่อกี้มันยังบ่นง่วงอยู่เลยใช่นี่
มึงใช้ผิดวิธีเว้ยวิธีถูกต้องมันต้องใช้แบบนี้ ยังไงเอาเนี้ยวางลงอย่างนี้
อ่า
แล้วก็
กล้วยเน้นโง่แล้วนะ
มึงเข้าใจความพยายามปะ
ครับความโง่กูไอ้เหี้ย
นี่คือวิธีใช้ที่ถูกต้องสำหรับคุณ
ที่ค้ำ
เฮ้ยดูจานมา
ง่วย
ไม่ใช่จาน ไอ้ฟีดไอ้เหี้ย
ไอ้หลบเฟอร์รี่ดิเฮ้ย
มันอะไร
เฮ้ยสักทีดิ
รถการินมันอะไรนะ
ไอ้ฟีดเอาดิฟีด
แมงวันหาละยุง มึงมีแมงวันกูมียุงไอ้สัตว์
แมงกุจิ
ในกุจี
จากแมงวันกลายเป็นแมงกุจิเฉย
ความแตกต่างระหว่างอุปกรณ์
แม่งไม่ได้นิติแน่ๆเลย
ก็ลามเลยต้องฝึกไว้
แน่ถ้าพ้นหน้านาวาอุปถัมภ์
นะว่า
มึงดูไอ้ออฟดิ
พระองค์ทรงงาน
โอ้โหแต่อิดด้วยพระเจ้าความแข็งแกร่งนี่มัน ไปดูไอ้
ไม่ได้ลง
คิม
มันชูสองนิ้วให้มึงอยู่อะ
กูเห็นไอ้เชียวเอาเชียวเอากูเห็นไอ้ออฟไปกว่าจะออกแต่ละก้อน เออเออ เหมือนว่างกันอะ โหดำเงียบเลยเย้ย พระเจ้า โอ้ยสัตว์ก็จะสว่าง
นนท์ในสัตว์
เฮ้ย
สวัสดีครับนี่วันว่างๆโอปปะ
โอป้าเฮียอะไร
ป่าเฉยก็กดเฉยเลย
ต้องเข้าใจนะอยู่นะคลิปเนี้ย เพื่อนผมมีความรัก
ช้าไปช้าไป เอ้ย
อย่างเงี้ย บอกแล้ว ฮะ เพลงเดียวไหนเพลงเดียว
โอ้ยพระเจ้า คนเข้าไปพูดได้
วิ่งเข้ามาไปเอาให้
ยิ้มหน่อยยิ้มใหญ่